สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พี่น้องครับมาเบิ่งควาย เงินล้านนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นควาย ของTJ9ฟาร์มนะครับที่เพิ่นซื้อเข้ามา รู้สึกว่าสิโดนเติบไปละนะครับตั้งแต่น้อยๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่งเอาเข้ามานี่ ไปสิ2 เดือนแล้วมั้งผมก็ไม่มีเวลาเข้ามาถ่ายนะครับแต่ว่ามาเบิ่งเห็นแต่คอกแต่ว่า ถามไอ้คุณตูมตามเนาะครับเพิ่นว่าอันเพิ่นเอาไปนอนน้ำอยู่เดี๋ยวผมสิพายางนำไปเบิ่งเนาะครับตัวนี้ถ่ายเบิ่งของให้เพิ่นใหม่นี่มัน <laughs> เห็นแต่คอก ก็ออนซ่อนแหละครับเนี่ยสะพอนเพิ่นซื้อแพงเด้อ <laughs> นะครับเบิ่ง อาหารเพิ่นนะครับเทิงหญ้าเทิงอาหาร โอ้ ไม้เนี่ยมันไม้พยุงไม้ประดูบ่นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับเห็นแต่คอกเนี่ยก็ฮู้แล้วครับว่า <laughs> กล้วยตรงราคาแพงอีหลี นะครับเนาะเดี๋ยวสิพานำไปเบิ่งโตเพิ่นนะครับไปนอนน้ำไม่ใช่เบิ่งตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วนะครับมันร้อนนะครับเพิ่นก็ต้องเอา กล้วยไปนอนน้ำนะครับเป็นกล้วยของหมอโต่งนะครับTJ9ฟาร์มนะเพิ่นซื้อมาจากไอ้ ดาราเนาะครับไอ้ยังกับคุณน้ำรพีภัทรบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาไปนำเบิ่งนะครับ แต่ว่านอนอยู่ทางไหนเนาะเดี๋ยว นะครับเนาะเดี๋ยวย่างนำหาเบิ่งก่อน เพิ่นว่าทางหลังๆพุ่นละทางหลังฟาร์มพุ่นละเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นเอามาจ่อปลาปลาบ่นี่นะครับ เบิ่งครับกองเฟืองเพิ่น เดี๋ยว เบิ่งครับรถเกี่ยวก็มีนะครับรถเกี่ยวของ หมอโต่งเพิ่นมักรถเกี่ยวเนาะ <laughs> รถ โอ้ รถ ไอ้นั่นก็มีเลอขนรถเกี่ยว รถไถนะครับอาณาจักรTJ9ฟาร์มนะครับ เอามาแล้วครับเนี่ยมาว่ามันน่ามาทางนี่แหละเพิ่นเอา ที่ทางทิศใต้ของบ้านเพิ่นนะครับนานครับพอแล้ว นี่แหละครับ เจ้าเพลินหอยไปอยู่ไกลแต่นอนี่เนาะเดี๋ยว นำไปข้างพุ่นก่อน กล้วยของ หมอโต้งนะครับ TJ9ฟาร์มเนาะเพิ่นซื้อมาราคา2 ล้านนะครับ บางคนมีคอมเมนต์มาว่าให้ไปถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า โอ้ยขา กล้วยหน่อยเลยครับอายุบ้านหลายประเด็นเลยครับนี่ ตามที่ผมเบิ่งข่าวที่เพิ่นตอนเพิ่นส่งมอบกัน โอ้อ้วนตับเลยนะครับ โอ้ยเขาไหม ควายดารานะครับโตเขาก็เป็นดารานำแล้วเพราะราคาโตแพงแห้งนะครับ เจ้าเพลินบ่ซื้อเพิ่น โอ้ ขาใหญ่ครับ <laughs> สุดยอดเลยเนาะเอ้ย อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ โอ้บักกะลิงยางงามครับบักกะลิงนี่ท้อง อ๋อขั้นหัว เจ้าเพิ่น นี่ก็เพิ่นมองเพิ่นมานอนน้ำโอ้น้ำก็ดำเว้ยบ่ทายน้ำเว้ย เปิดน้ำประปาลงให้นอนมองนอนน้ำเพิ่น ธรรมดาเนาะครับเลี้ยงควายก็ต้องมีมองให้เขานอนน้ำยามเว้นเนาะครับเพราะว่าควายเขานี่ สิเป็นขี้ฮ้อนเนาะครับบ่คืองัวเด้ เลี้ยงงัวนี่ขังคอกเบิดปีก็ได้แต่ว่าควายนี่ต้องเอาไปปล่อยใส่น้ำน้ำนะครับ เนาะครับธรรมดาควายต้องนอนน้ำเนาะครับ ลุกขึ้นมาวางหันนี่ลุกขึ้นมาปั๊บก็แห้งปั๊บเลยมันตากแดด <laughs> ควายเงินล้านควายเงินพันเงินหมื่นเงินแสนก็อาบน้ำคือเก่าเด้อครับเด้อเพราะมัน <laughs> มันฮ้อนคือกัน ว่ามันควายตัวละ2 ล้านเขาจะบ่ให้นอนขี้ตมเด้นอนขี้ตมคือกันครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งถ่ายครับโอ้ย ขนาดควายน้อยนะครับนี่ ควายน้อย อายุเขาว่าหลายคน <laughs> แต่ตัวเขาใหญ่เนาะ พันธุกรรมเขาดีน้ำแล้วเพิ่นก็เลี้ยงดีน้ำพี่น้อง เจ้าเพิ่น ยังล่ะเพิ่นมองเบิ่งควายเพิ่นมองไหนล่ะตาแต้มบ่ตาแต้มแก้มจ้ำยังป่องข้อป่องยังเพิ่นนะผมก็บ่ค่อยฮู้ปานใดดอกครับพี่น้อง ผู้พี่น้องผู้ใดฮู้ก็ลองคอมเมนต์มา <coughs> เว้าให้ฟังแหน่แนะนำแหน่ครับว่าควายนี่มันต้องเบิ่งยังพันธุ์แท้มันเนาะเป็นพันธุ์ไทยแท้นี่เนาะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ย่างน้ำก้นคน มาเขาห่มมันแดดมันแดด มาถ่ายเบิ่งถ่ายหลายๆมุมครับ เจ้าเพิ่นนะครับ ควายดาราค่าตัวสูงนะครับค่าตัว2 ล้านนะครับ ล่าสุดเลยนะครับอัปเดตล่าสุดนะ เพิ่นเอามาโดนแล้วล่ะประมาณเดือน2 เดือนล่ะผมมันบ่ค่อยมีเวลาเข้ามานะครับก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง นี่พอดีมีคอมเมนต์ว่าให้ถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าควายเจ้าเพิ่นนะครับ เรื่องรายละเอียดสายพันธุ์พ่อแม่เขาผมก็บ่ปานใดเนาะครับเพิ่นบ่ฮู้ผมบ่ฮู้นะเพราะซึ่งหมอโต้งก็บ่อยู่นำเพราะว่าออกไปข้างนอกเนาะออกไปธุระข้างนอก เพราะเพิ่นจอบาดาลอยู่เนาะเพิ่นก็งานเพิ่นหลายเนาะเอา มาถ่ายพักพี่พักน้องครับ ผู้ติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับก็ถ่ายหลากหลายแนวก็บ่แม่นถ่ายแต่งัวเนาะครับ ก็เอาขอบคุณที่รับชมเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้นำสำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะครับ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับ ถ้าผมลงคลิปใหม่พ่อพี่น้องอยู่บ่พลาดคลิปใหม่ของผมเนาะครับเอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ